สวัสดีครับ วันนี้มากับแท่น PFC 6000 นะครับ ตัวนี้เป็นแท่นงาน จะว่าเคลมก็ไม่ใช่ ลูกค้าส่งมาเช็คนะครับ ตัวนี้ลูกค้าแจ้งว่าลาก 2 โอห์มแล้ว protect มันตัดบ่อยนะครับ ก็เลยมาเช็คให้ เบื้องต้นก็มีตั้ง protect ให้ใหม่นะครับ ตั้ง protect ให้มันแข็งขึ้นนะครับ แล้วก็ตั้ง VU ใหม่นะครับ VU ก็คือตั้งให้มันตรงกับการทำงานนะครับ ก็จะบอกแบบนี้ครับ ถ้าแท่นผมมีปัญหา หรือมีปัญหาการใช้งานอะไรต่างๆ ให้ติดต่อผมแล้ว ถ้านั่นก็คือให้ส่งมาแก้นะครับ ส่งมาหาผมเลยนะครับ ส่งหาผมโดยตรงเลยดีกว่านะครับ บริการหลังการขายผมจัดให้เต็มๆนะครับ ก็อาจจะมีแค่ค่าส่งนะครับ ทีนี้ก็คืออย่างถ้าเกิดว่าไปให้ช่างแถวบ้านเขาไม่รู้แล้วเขาแก้มันไม่จบนะครับ ก็มีพี่คนหนึงอยู่สงขลานะครับ เขาก็โทรหาผมเนี่ยแหละ protect มันตัดบ่อย แต่เขาโทรหามาแล้วเขาไม่ส่งมาสักที อันนี้ฝากไปถึงเขาด้วยแล้วกันนะครับ ผมบอกให้ส่งมานะครับ เดี๋ยวใกล้จะสงกรานต์เดี๋ยวมันจะวุ่นวายกันอีก มันจะไม่ทันสงกรานต์นะครับ อันนี้ก็ฝากให้คิดนะครับ ส่งมาดีกว่านะครับ จะได้จบครั้งเดียวนะครับ ก็ผมก็ดูแลให้นะครับ ตัวนี้แท่นนี้น่าจะอายุประมาณน่าจะ 2 ปีแล้วนะครับ ก็เบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นแท่นใหม่นะครับ สเปคนี้ครับ 18 นิ้วได้ข้างละ 4 นะครับ ราคา 15,500 บาท Switching จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ จะเป็น Full Bridge PFC นะครับ จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นรุ่นเก่านะครับ ก็ประมาณนี้ครับ โอเค ฝากให้ชมด้วยแล้วกันนะครับ โอเคครับ จัดไปครับ